สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องน็อตครับ
ครับผม
วันนี้มาพบเมาส์กับแมนนะ
อ่า
เอ่อเป็นน่าจะเป็นไลฟ์สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะฮะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ
ครับ ครับผม
ทาง HD HiFi
ใช่
วันนี้น้องน็อตครับ
ครับ
วันที่เก้าทับเก้าเนี่ยฮะ
อืม
ออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยฮะ
ครับ
จะมีคูปองพิเศษมากๆนะครับ
อ่า
อ่า เพราะว่ามันเป็น เรียกว่าเดือนเก้าทับเก้าเนี่ย คูปองเยอะมากแล้วลดเยอะ
เยอะ ลดเยอะ
ใหญ่สุดแทบจะใหญ่สุดเลย
ครับ ในรอบปี
ในรอบปีใช่เบ้งเลยนะแล้วก็คูปองมหาศาลเลย
อ่า ครับ ครับ
ใครเก็บได้เยอะนะ
ก็
วันนี้
ครับ
จะมาแนะนำ
อ่า
โค้ดพิเศษจาก NocNoc ครับอ่าอันนี้ครับคือโค้ดแรกนะครับ
ครับ
โค้ดอันนี้ทำวันที่เก้ากันยายนเท่านั้นนะครับ
อ่า
เก้าทับเก้า วันเดียวเท่านั้นนะฮะ
วันที่เก้าวันเดียว
วันเดียวของ HD HiFi ใน NocNoc นะครับ
ครับ
นี่ฮะ
จาก HD HiFi ใน NocNoc
ครับ โค้ดอันนี้ฮะ
โค้ดอันนี้
สมมุติว่าสั่งสินค้าในแพลตฟอร์ม NocNoc
ครับ
ใส่โค้ดเพิ่มเข้าไป
อ่า
เนี่ยฮะส่วนลดเพิ่มอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ
ครับ
จับตามนี้เลยฮะ
อืม
จำโค้ดนี้ไว้ให้ดี
อ่า ถ้า ถ้า ถ้าดูในวิดีโอนี้ไม่ทันเนี่ย ในเพจ HD HiFi ก็มี
ใช่แต่ผมค้างไว้นานๆเนี่ยให้กล้องแพนเข้ามาให้ทุกท่านจด
ครับ อ่า
อ่า แล้วก็อันเนี้ยพอได้สินค้าแล้วใส่โค้ดเข้าไปเลย
ครับ
วันเดียวเท่านั้นนะ
วันเดียวอันนี้โค้ดวันเดียว
ครับ วันที่สิบไม่ได้
อ่า
เก้าทับเก้าเท่านั้น
ครับ
เน้นๆเลยฮะทุกท่านเครื่องเสียงที่ท่านอยากต้องการ
อืม
accessory ลำโพง
รับรองว่าช็อปวันนี้เนี่ยคุ้มแน่นอน
ช็อปไปเลยวันนี้คุ้มแน่นอนลดเยอะที่สุด
ครับ
นะอันนี้คือโค้ดแรกที่แนะนำ
อ่า
ไม่แค่นั้นน้องน็อตมีโค้ดเพิ่มไหม
ครับ จัดให้อีกอีกชุดหนึ่งเลยครับ
อ่าอันนี้ผม ค้างอีกสักห้าวิแล้วกัน
อ่า ครับผม
โอเค อ่ะเชิญครับ
อ่า นี่เลยครับผม โค้ดตลอดเดือนกันยายน
ครับ
ตลอดเดือนครับพี่แมน
ของ HD HiFi ในน้องๆนะ อ่า
จาก HD HiFi ใน NocNoc เท่านั้นนะครับ
อ่า ครับ ครับ
นี่เลยครับ
อืม
นี่โค้ดตัวนี้เลยนะครับ
โค้ดตัวนี้เนี่ยนะ สีแดงเนี่ยนะ
ใช่
นี่ฮะ
ช็อปครบ สี่หมื่น ลดเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ใช่ ค้างไว้เลยฮะ จดไว้เลยครับ
อ่า
ผมให้ดูเทียบอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรว่าผมอย่าลืม search ที่ติดกันนะ HD HiFi ใน
อ่าเป็น HD HiFi ตัวติดกันเลย
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูเทียบ
ครับ
มันจะคนละเบอร์เห็นไหมฮะ
มีสองโค้ด
อ่าสองโค้ดนะ อันนี้วันเดียวนะ
ครับ
เก้าทับเก้านะ วันเดียวเท่านั้น
อ่า
อันนี้ทั้งเดือนกันยายน
ทั้งเดือน
September
จัดหนัก จัดเต็ม
ใช่ ใช่
อ่า
จัดเต็มนะ
ครับ
นี่ฮะ วันนี้
อืม
สินค้ามันเยอะมากๆเราจะพาชมสินค้าเลย
ครับ อืม
นะให้เขาให้ทุกท่านอยู่มาก็แมนดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็เก้าทับเก้าก็ช็อปไปเลยนะ
สนใจตัวไหนดูเลย
กด
แล้วก็กดเลย
ใส่โค้ด
อืม
สั่งซื้อได้เลยนะ
ดีครับดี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 
ไล่เลยดีกว่า
ไล่เลยครับ
นะเพราะว่ามันเยอะนะอ่าครับ
จ้ะ
มาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
จัดไปครับผม
นะครับ สายสัญญาณ
Black อ่า
Black Rhodium จาก
Black Rhodium จากอังกฤษ
อังกฤษ ครับก็มีทั้งสัญญาณอีซีรีส์ intro นะ มีทั้งสาย อาร์ ซี เอ สายดิจิตอล optical นะฮะเยอะแยะเลย
อ่า
นะครับ Inakustik ไว sub
Inakustik ครับ
อ่าก็มีนะฮะ มี สองรุ่นเลยทั้ง Star และพรีเมียมนะ
สายซับวูเฟอร์เนาะอ่า
แล้วก็ปลั๊ก
สองเมตรสามเมตรก็ว่ากันไปสาย sub อ่า
อ่าก็ว่ากันไปหนึ่งออกสองนะ
ครับ
ปลั๊กเครป power bar หก
power bar หกคือหกช่อง
ใช่
อ่า มีสองสีสีเงินและสีทองครับผม
บาร์สี่ด้วย
บาร์สี่ก็สี่ช่องครับ
อ่า เนี่ยคร่าวๆนะครับผมไล่คร่าวๆไป
มีทั้งสีเงินและสีทองครับผม
Surge Guard ก็มีหลายรุ่นนะครับ
อ่าครับผมปลั๊กไฟ
นะ
Surge Guard นะ
แล้วแต่การเลือกแล้ว
ครับ
อ่า ก็ดูไปนะครับ
ใช่มีเยอะแยะมากมายครับผม
สาย Furutech Alphaline
อ่า
Alphaline หนึ่ง Alphaline สองนะ
ครับ
มีหมดนะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
แอล ซี ดี
ครับ
Yenko Hogan Hitman สาย เอช ดี เอ็ม ไอ คิว วี ดี สองจุดหนึ่ง ก็มีนะครับ
ครับ อ่า
สาม เมตร แปลง Corrent นะครับ มีสายสัญญาณ Black Rhodium เป็นดิจิตอลนะฮะอ่า
ครับ
coaxial ครับผม
ไวเวอร์นะครับ ตัวหัวอะแดปเตอร์นะอ่า
ไวเวอร์ตัวอะแดปเตอร์นะ อ่า สาย jumper นะ
ครับ
คิว วี ดี Screw Lock Banana นะครับ
Banana อ่า
อ่า แล้วก็ตัว Atlas นะ หัวใหม่
Atlas
Achromatic
ใช่ Achromatic
ที่ไม่มีการบัดกรีนะอ่า
ครับ
ครับ
ไม่มีตะกั่วสะอาดสุดๆ
รุ่นเก่าก็จะเป็น Integra
ครับ
ก็ยังมีอยู่นะฮะ แต่ใกล้หมดละ
ใช่
Kimber Cable
ครับ
อาร์ ซี มีทุกรุ่นเลยฮะ
ใช่
เล็กยันฮีโร่เลยนะมีให้เลือกเยอะแยะเลย
อ่า Banana ทราย
อ่า
ทั้ง Gold และแพลตินัมอ่า
สายคิว วี ดี สามจุดห้า นะ
ครับ
Connect Subwoofer นะ Mini Jack คิว วี ดี Connect นะครับ
อืม
ก็อันนี้คู่ไปแล้วนะ เนี่ยครับ โซนนี้ก็จะเป็นพวกสายสัญญาณต่างๆ
อ่า
สายเราไม่มีแค่นี้นะเรามาดูต่อเลยดีกว่า
ครับ ได้
อ่า ไล่อันนี้เลยครับ นี่ฮะ Devialet มาเนี่ยนะ wireless speaker นะครับ สาย Nordost สายสัญญาณทุกรุ่นนะครับ
ครับ
Focal Bathys หูฟังนะฮะ เป็นตัว True Wireless นะครับ Bowers Wilkins ฮะ ไอ พี เจ็ด เอส สอง นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวตัวดัง Gemini ทู ก็มีนะครับ
ครับ
มีหลายสีด้วย แล้วก็สาย Roquest แทบทุกรุ่นเลย
อ่า
สายเอ็ม
ใช่
ไอ สาย อาร์ ซี เอ สาย sub สาย Interconnect สาย Coaxial สายมีทุกรุ่นนะฮะ
มีทุกแบบ
แม้กระทั่ง accessory ก็มีนี่ฮะ Space Banana อะไรก็มีหมดนะฮะ
ครับ
ไม่แค่นั้น Alaric ก็มีนะครับ WiiM Pro Plus ก็มีนะครับ สายเอออ๋อไอ้นี่เพิ่งพูดไปนะตัว
นี่ น้อยแถบ
Noise Trap นะฮะ ตัว อาร์ เอ็น March Design นะฮะ ตัวที่ลด noise นะครับ มาใหม่เลยเนี่ยฮะ
ใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้
ครับอ่าตัวนี้ก็มีก็สับ แต่จริงๆตัวนี้มันต้องซื้อตรงนะนะเพราะในนั้นไม่มีนะอันนี้
อ่า ครับ
direct มาหาเราได้นะครับ แล้วก็ตัว Phantom หนึ่งนะครับ ตัวดัง
ครับผม
มีทุกรุ่น Phantom ไอตัว Devialet นะฮะ
ครับซับวอฟเดลนะ
อ่า
มีทุกรุ่น
Sub Dell ก็มีทุกรุ่นเลยฮะ ก็มี
ดับเบิลยู เอช ดีสิบ
ดี สิบ
เอส ดับเบิลยู สิบเอสดับเบิลยูสิบสอง
สิบเอสสิบสอง แล้วก็ตัวท็อป เอส สิบห้าอ่าเนี่ยครับก็มีครับ
อ่า
มาถึงช่วงนี้ Integrate Marantz ก็มีนะครับซี
ครับ
ดี โอ เจ็ดสิบ เอส นะครับ โมเดล สามสิบ นะฮะ หรือแม้กระทั่ง
จับ
Roon Nucleus ก็มี
อ่า
Network Switch
ครับ
Cibit
เคป
Klipsch นะฮะ
จับคู่ด้วยลำโพง
โอพิสิกคลาสสิก สาม
Audio Physics Classic สามครับผม
ก็มีเหมือนกันเนี่ยเลือกได้เลย
หรือว่าสายลำโพงอ่า Furutech
ครับ อ่า
อ่า
แล้วก็ King of Soundbar นะ
ครับ
เอ่อเดลเลดีองนะ
เดเวเล ดิองครับ
อ่าก็มีครับนี่ฮะ มาตรงนี้มั่งนะฮะก็เริ่มจาก อ่าแคนไม่ทันฮะต้องดูตรงนี้ก่อนวิสิกครับ อ่า เราขึ้นข้างบนเลยก็ได้นะ Kanto ว ยู หก นะฮะ นะครับ
อ่า
แล้วก็ Q Acoustic เอ็ม ยี่สิบ
ครับ
HD นะฮะ
โอ้
คิว สามศูนย์สองศูนย์ ไอ
อ่า
คิว สามศูนย์ศูนย์ ไอ นะฮะ อาก้า แปดศูนย์เจ็ด เอสนะครับอ่า
อ่า
Center สามศูนย์หกศูนย์ เอส ตีครับผม
ครับ
เนี่ยฮะ มีหมดเลยครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ฮะ Onkyo ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ หกพันหนึ่ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ็น เอ ดี ก็มีนะฮะนะเป็น ที เจ็ดเจ็ดแปด นะฮะ เป็น เอ วี Silver นะครับ แล้วก็
power มาล้าน
Power Marantz เอ็ม เอ็ม เจ็ดศูนย์สองห้าครับ
ครับ
ลำโพงก็มี Wharfedale Diamond
ครับ
สิบสองจุดสอง สิบสองจุดหนึ่ง อี โอ สี่จุดสอง นะครับ ตัวดังเขา
ครับ
ตัวเล็กลงมาอ่า
evo สี่จุดหนึ่ง อ่า
ต่อเลยครับ
นะครับ evo สี่จุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ
อ่าครับแล้วก็
แล้วก็ Wharfedale Denton นะครับ
Denton แปดห้านะอ่า
แปดห้า นะครับผม
ครับผม แล้วก็ตัวรุ่นลำโพงรุ่นใหม่
อ่า บี แอนด์ ดับเบิลยูครับ
Bowers Wilkins นะครับหกศูนย์หก เอส สาม นะครับ
ใช่แล้วก็ Bose Speaker ห้าร้อย
หรือแม้กระทั่งตัว Bose อ่าก็มีฮะ
ครับ
ครับ ยิงมีทุกรุ่นแล้วก็ตัว
ครับผม
Klipsch แอลเอส
อ่า
เอส ทู ก็มีนะครับแล้วก็ตัว L มีหลายสีด้วย
ครับมีหลายสีด้วย ครับ
สีก็ประมาณนี้ฮะ เลือกตามใจชอบเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไม่มีแค่นั้นรุ่น แอล ที ก็มี
อ่า
อ่า นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะ
Rega นะครับ
Rega นะฮะ เป็น top load นะครับตัวนี้อ่า
อัปโหลดเครื่องเล่นซีดีเนาะอ่าอพอลโล
อพอลโลอ่าอพอลโลครับ Rega ไอ โอ นะฮะนะครับ
อ่า
หรือแม้กระทั่งตัว Arcam Solo นะฮะ ก็มีครับ
ใช่
แล้วก็ตัว Cyrus ไอ เก้า เอ็กซ์ อาร์ ก็มี แล้วก็
ครับ
OneCast ก็มี
One Cat นะครับตัวนี้
อ่าครับผม แล้วก็ ไอ เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แล้วตัวยอดฮิต
ครับ
WiiM Amp
อ่า WiiM Amp
อ่า อันนี้ก็อะไรลิกตัวยอดฮิตเหมือนกัน
Alaric S S ห้าศูนย์
เอสห้าสิบ
ครับผม แล้วก็ Premier
ข้างบนก็จะเป็นตัว Premier เอ็น พีห้า
อ่า
นะที่เป็นตัว
ครับ สตรีมเมอร์
Streaming Player นะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวยอดฮิตที่ขายดีเมื่อก่อนมากๆนะครับ
อ่านี่ครับ ใช่
Evo หนึ่งห้าศูนย์ Cambridge
Evo หนึ่งห้าศูนย์ ครับ
Audio ก็มี
ใช่
นะอันนี้ก็พูดไปแล้วนะฮะอ่ามาลำโพงมั่งเนี่ยครับ
ครับ ตัวนี้นะครับ Polk อาร์ สองร้อย
Reserve อาร์ สองร้อยนะ
ตัวดังเลยนะ
อันนั้นตัวดังเลย
อ่าครับ
ครับ
ขายดีมากๆครับตัวนี้
แล้วก็ตัวที่ Best Seller
ครับ
ขายเยอะที่สุดตั้งแต่
อืม
ขายลำโพงมา
ครับ
Totem Signature One
Totem Signature One
ตัวดังเขานะครับ Totem ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น Center
Center Wharfedale Diamond ครับสิบสอง
Diamond สอง จุดสี่อ่า
จุดสี่ ครับผม Evo สี่จุดสาม ครับ Wharfedale Crystal ครับ
สี่จุดสาม
สี่จุดสาม
ตั้งพื้นอ่าตัวเริ่มต้นนะแล้วก็
ได้ ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ Wharfedale Diamond สิบสองจุดสาม ครับ
ครับแล้วก็
อ่า
คิว สามศูนย์ศูนย์ ไอ
อ่า
แม้กระทั่งเอ
คิว Acoustic
ที ซี ก็มี
เอ ที ซี ก็มีนะฮะเป็นเอส
เอ ที ซี ครับอันนี้ก็เตรียมส่ง
ซี เอ็มเจ็ดนะฮะ อันนี้เตรียมส่งลูกค้าอ่าแล้วก็
ให้ลูกค้าครับ
Accessory Full Tech มีทุกรุ่น
มีเยอะมาก
เยอะมากนี่ฮะนี่คือสต็อกที่เราเก็บไว้นะครับ
ครับ
สั่งได้เลยนะฮะ
อ่า
หรือแม้กระทั่งตัวแผ่นเกียร์นะฮะนะครับ แล้วก็ตัว Bose ตัวขาตั้งตัวตั้งเตอร์สลาวก็มีนะครับ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ Atlas สายที่พูดไปแล้วแล้วก็โปรเจกต์ที่เป็น phono box
อ่า ปีโฟโน่เนาะ
เป็น pre phono บางคนยังไม่มีนะก็สามารถได้นะฮะแล้วก็ไม่จบแค่นั้นนะครับ
ครับ ใช่
Combo Audio ก็มา
ครับ
นะฮะก็มีทั้งตัวจาลองมีทั้งเหมียวมี Magic Sprite โอ้ย
อ่า
เยอะแยะไปหมดนะฮะ
จานรองคาดาร์อะไรก็มี
นะครับแล้วก็ตัวที่เพิ่งพูดไปเมื่อวาน Ovation
ครับ
ก็มีแทบทุกรุ่นเลย ขอบคุณนะครับอ่าครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้บ้างดีกว่านะ
อืม ครับ
อ่าอันนี้อะไรอันเนี้ยโคดัสใช่ไหม
ครับ อ่าอันนี้ Kodas ด้วยอ่าที่เป็นปลั๊กไอ้เต้านะนะครับอันนี้ก็เป็นจาลอง Kodas เหมือนกัน
นอกจากจะชั้นแล้วก็มีเต้าปลั๊กเนาะ
อ่ามีเต้าปลั๊กด้วยฮะ
ครับสวยงามครับ
Kodas ก็มีทุกตัวเลย
งานดีทุกตัว
อย่ามาดูกลางบ้างเริ่มจากด้านนี้เลยก็ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ McIntosh
แม็กอินทอส
Wireless Speaker
ครับ
อาร์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ
อืม
ก็มี
ครับ
แล้วก็ Naim คิว บี Gen สอง
คิว บี
นะ
ครับ
นะครับแล้วก็
แล้วก็เนมมูโซเจน สอง
Muso Gen สองนี่ฮะมีหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวไอ้อ่ะเอามาไล่ตรงนี้เลย
อ่า ครับ หูฟังกาโด อ่า
นี่ Grado ครับนี่ฮะ
ครับ
นี่เป็นตัว อ่ารุ่น
จี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอ็กซ์
อ่าเป็น True Wireless นะโอเคครับ
ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับ
อ่า
ตัวนี้ก็เอส
พูดเลยครับผม
อาร์ แปดสิบ เอ็กซ์ นะครับ
อ่าแปดสิบ เอ็กซ์ นะ Grado มีหลายรุ่นนะ
กาโดมีเยอะครับ
ใช่แล้วก็
อ่า ตัวนี้ เอส อาร์ สามสองห้า เอ็กซ์ ครับผม
อ่าโอเคครับจริงมันมีหลายรุ่นนะเรามีตัว demo คร่าวๆนะครับเนี่ย
ใช่ อ่า ตัวนี้ อาร์ เอส หนึ่ง เอ็กซ์ ครับผม
หนึ่งเอ็กซ์
เป็นงานไม้
นะ อ่าตัวนี้
อ่า ตัวนี้ อาร์ เอส สอง เอ็กซ์ ก็งานไม้ครับผม
อ่าแล้วก็ ตัวท็อปเขา
แล้วก็ตัวท็อปนะครับ จี เอส สามพัน เอ็กซ์อ่าใช่
อ่าเราขายไปแล้วนะนี่ลูกค้าสั่งไปแล้วด้วยชอบมากนะครับอ่า
ใช่ ชอบมากครับตัวนี้
มาดูด้านหน้ามั่งดีกว่า
ครับ
นะ นี่เป็นลำโพง bookshelf ตัวดัง
ตัวดังเลย
ขอข้อตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับ
เทว่า number หนึ่ง จริงๆมีทุกรุ่น
ครับ
เวสเชียนะ
ใช่
แล้วก็เอ่ออะไรยาโอ้แคนต้าเยอะแยะเลยแทบทุกรุ่นเลยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มาด้านนี้ฮะ ครับออกตรงนี้ก่อน
อ่า
ผลิตภัณฑ์ ไอไฟ
อันนี้เรียกว่าขุมทรัพย์ ไอไฟ
ตู้นี้ไอไฟ ทั้งทั้งตู้เลย
อ่า
นี่ฮะ accessory ทั้งหมดเลยมีแทบทุกรุ่นยกเว้นที่ดีไมที่ยังไม่มาไอเซนเซอร์นะไอตัวที่ว่ามาแรงมากๆนะครับนอกนั้นมีหมด
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่ตัวนั้นขายดีมากครับ ใช่ครับ
ใครมองหาเก้าทับเก้าเนี่ยผมว่ากดสั่งนะครับคูปองมากมายนะฮะส่วนลดก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
ใช่ คุ้มค่าครับ
แล้วก็มาตรงนี้ครับอันนี้พูดไปแล้วนะ ก็เป็น Sonus Faber ตัว
ครับ
Omnia เป็น Wireless Speaker นะครับ
ออมเนีย ครับ
HiFi Rose อาร์ เอส ห้าสองศูนย์
โอ้ตัวนี้เจ๋ง
เจ๋ง มีสองสี
อ๋อมีทองสี
ทั้ง silver แล้วก็ black นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
Targa Azure นะฮะอันนี้เป็นตัว
อ่า
Mission รุ่นอะไรครับ
อ่า ตัวนี้ Mission
แอล เอ็กซ์ สาม ป่ะ แอล
แอลเอ็กซ์
เอ็กซ์ สี่ แอลเอ็กซ์
สี่แอล
สี่
เอ็กซ์ สี่
เอ็ม เค ทู นะ
ครับ
Mark ทู นะ อันนี้เป็น แอลเอ็กซ์
ใช่แอลเอ็กซ์
ห้านะ
ห้า ครับ
อันนี้ก็ตัวเป็นตัว
สาม ดี
สาม ดี เป็นตัว
อ่า
Dolby Edible นะครับแล้วก็ตัวที่ขายดีมากๆเลย
ใช่ครับ ตัวเก่ง
ตัวเก่งเลยเนี่ย พระเอกของทางร้านเลยขายเยอะ
Wharfedale Linton
Heritage พร้อม stand นะ
แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับแล้วก็ตัวเอ่อ
เยอะ Totem
Totem
Fire วี
เอ่อ
ทู
Element Fire วีทู
อ่า
นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวเวชเชียที่พูดไป
ครับ
ฟอร์ข้อนะครับ อันนี้เป็นเวชเชียสามกับเวชเชีย
เอเชหนึ่งอ่า
number one อ่าครับ แล้วก็มา
อ่าเดี๋ยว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 ลืม super sub ไปแล้ว
อ่า
อ๋อใช่ super sub ก็มีเนี่ยฮะ
เปิดให้ดูหน่อย
Super Subwoofer เอส วี เอส เอสบีสิบหก Ultra
เอสบีสิบหก Ultra เป็นตู้ปิดนะ
อ่า
อ่า ใครต้องการความ
มันสุด
มันความมันแล้วก็เก็บตัวได้ดีเนี่ย
ครับ
แนะนำ เอส บี สิบหก Ultra ตัวท็อปของทาง
ครับ
เอส วี เอส นะฮะ เอส ดี ไฟ ก็มีนะฮะ ใครเล็งอยู่ก็กดได้เลยนะครับ
ระเบิดกระท่อมพึ่ม
ใช่ระเบิดภูเขาบุ้มมานะครับ
อ่า
โอเค แล้วก็ตัว Triangle Borea ศูนย์สามนะ
อ่านี่ครับผม
ก็มีสามสี สีโอ๊ก สี black แล้วก็สีวอลนัทนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวลำโพงไม้ไผ่ เอสเอ
อ่า
Lab Vanguard นะ
เอส เอ Lab Vanguard ครับ
อ่าก็มีนะครับแล้วก็ตัว
แล้วก็เอ็น เอดี
เอ ดี ซี เจ็ดร้อย
ครับ
ครับ มีทุกรุ่นนะฮะและตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่ง
มีทุกรุ่น Leak Stereo หนึ่งสามศูนย์ ครับ
ซึ่งนิยมไปจับกับลำโพงพวกวินเทจนะครับอ่า
อ่าหรือว่าไปเล่นกับ Turntable ก็ยอดเยี่ยม
ครับ แล้วก็ตัวยอดเยี่ยมอีกสองตัวคือ
Audio Lab หกพัน
มัน
เอ กับ อ่า Audio Audio Lab เจ็ดพันเอนะครับ
เจ็ดพันเอก็มีนะครับ นะครับ
อ่า
แล้วก็มาข้างบน Dynau Emit ยี่สิบ นะครับ ตัว
ครับ
ตัวดังของเขา แล้วก็
Triangle
Comet Anniversary สี่สิบปี
อ่าสี่ศูนย์อ่า
อ่าครบรอบ สี่สิบ ปีนะรุ่นนี้ก็ประมาทไม่ได้
ครับ
เสียงดีมากนะครับผม่
ใช
นะแล้วก็ Turntable แล้วก็มีทั้ง Rega นะครับ
เยอะแยะเลยครับ
Pro-Ject
อ่า Audio Technica
Audio Technica Gas House นะครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็คลิปเอ็กซ์
คลิปอ่า นี่ก็มีครับ
เอสแอลนะกรุ๊ปอ่า ครับผม
ได้
แล้วก็มี Victola นะครับ เราก็มีนะฮะ ข้างบนก็จะเป็น center เอ่อ Westshare Center นะครับ
ครับ
แล้วก็ Mission
Mission
แอล เอ็กซ์ สอง แอล เอ็กซ์ สาม แล้วก็ แอล เอ็กซ์สี่
แอล เอ็กซ์อ่า
Mark ทู นะ
ครับ
มีหมดเลย เออ Mission มีสองสีนะ
แอล เอ็กซ์หนึ่งอ่า
วอลนัทกับ
ครับผม
White นะครับ แล้วก็ center เอ่อ
Crystal Center นะครับ
Titan C อ่า อันนี้เป็นสี่จุดหนึ่ง
อ่าแล้วก็
นะ แล้วก็ลำโพง
อ่า
Definitive ที่เป็น พี เอ ครับผม
ครับ
ก็มีโอเยอะแยะเลย ไปต่อเลยฮะ เยอะจนไม่ไหวเลย มา มาด้านนี้ก่อนไหมฮะ
ครับ
นี่ก็ตัวที่เราเคยพูดไป
อ่า
อ่า เป็น อี แลก นะฮะ อ่า Debut Connect
เดบิวต์ ครับ
X นะฮะ แล้วก็ ดี ซี บี สี่หนึ่งนะฮะ
ตัวนี้ก็ลองด้วย Audio Bastion นะ
อ่า Auto Bastion ด้วย
เป็น ลาย Damper อ่า
แล้วก็ตัว iFi นะฮะ
ครับ
นะ HiFi Stream นะ
อ่า
HiFi Zenbu มีทั้งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะฮะแต่เวอร์ชันสองจะหมดแล้วนะ
ครับ
ตัวบูนี่ครับเอามาด้านนี้มั่งครับ
อ่า มาด้านนี้ครับ
ก็ตัวพระเอกเลย
ขาวนวลพอง
ขาวนวลผ่อง
อ่า
ก็คือตัว Bowers Wilkins Formation Duo นะครับ
Formation Duo ครับผม
มีโปรอยู่นะ ที่คุยไปแล้วนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็มีตัวเบสด้วย
ครับ
Formation Bass นะ
แล้วเราก็มีนี่ครับ Subwoofer เจ
แล้วก็ sub ตัวเก่ง
แอล
เจ แอล Audio นะฮะ
อ่า
ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ Dominion นะครับ
ครับสิบนิ้วครับ
อ่า สิบ นิ้วครับ ก็มาถึง soundbar ของ Bowers Wilkins
ครับ
เอ่อ Panorama สามนะครับตัวนี้รองรับ Dolby Atmos นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาถึงพระเอกของ Bose เขาก็คือ soundbar Ultra
ครับ
นะครับ ก็เยอะแยะเลยครับ
นี่ครับ
แล้วก็ power amp ของทาง
Power
Klipsch นะฮะ
ครับผม
แอมสองร้อย ก็มีสาม channel สอง channel นะครับ
แล้วก็
แล้วก็
Emotiva
Emotiva ก็มี power amp หลายตัวเลย
ครับ
มีปีด้วยนะครับนะฮะนี่ครับ สินค้าก็มีนี่ฮะมาด้านนี้นี่ฮะ
Bose นะฮะ
ครับ
เยอะแยะเลยครับผม
Bose ก็มีพวกบลูทูธหลายรุ่นเลย
อ่า
นะ portable ต่างๆนะฮะ
ครับ
รีโวทอะไรก็เยอะแยะเลยฮะมีทั้งพัดไม่พัด
อ่า
มีโวทสองมีให้เลือกสองสีด้วยนะฮะ
อ่า ครับ
silver กับ black นะ
ครับผม
แล้วก็มาตัวสาย คิว วี ดี
อืม
Interconnect นะครับ ก็มีให้เลือกเป็น Optical หรือแม้กระทั่งตัว อาร์ ซีเอ
อาร์ ซีเอ Subwoofer มี
นะครับ โอ้ซับวูเฟอร์มีหมดนะฮะ
เยอะครับ
ไวเวอร์ก็มีทุกรุ่นนะครับนี่ฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ไวเวอร์นะฮะทะเบียนสี่แปดนี่ฮะ แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ
ลูน่าแปด
ตัวนี้เป็น Luna แปด ตัวยอดฮิตก็คือสาย อาร์ ซี Interconnect นะฮะหนึ่งเมตร
ครับ
สอง เมตร หรือแม้กระทั่งตัว สามจุดห้า to อาร์ ซี เอ ก็เป็น Power โอ้ หลายรุ่นเลยฮะ แล้วก็มีสาย Aurora เจ็ด ด้วยที่เป็น power power เอ ซี power cord นะครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ก็สินค้ามาแล้วนะฮะ
น้อยแท็บ
Noise Tap ที่พูดไป
ครับ
แล้วก็ Klipsch ไอ้ทาง Klipsch ก็มีหลายรุ่น
ครับ
Power Bit นะ
Power Bit
หก ยี่สิบ แปด ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ หรือแม้แต่
ครับ
Power หก C Power Bit หก
ใช่
C นะ
ใช่
สอง C ด้วยครับ
กล่องแดงก็ Stream Bit X
Limit X Network Switch ตัวท็อปนะ
อ่า ใช่
นะครับ
หรือว่าจะเป็นเอ่อ
ก็
Stream Bit ห้าพอร์ต
ก็มี SafeGuard รุ่นใหญ่ด้วย เอสบีแปดอี
ครับ
นะฮะตัวที่สามารถเปลี่ยนปลั๊กได้นะครับ
ครับ
ครับผมเยอะแยะเลย แล้วโซนนี้ อ่ะ เรามาโซนข้างหน้ามั้ง
สายลำโพงแบ่งตัดเยอะแยะเลยครับ
สายลำโพงแบ่งตัดด้วยไหมอ่ะ นี่ก็ได้ก็มี คิว วี ดี นะครับ
หลากหลายแบรนด์
Velocita นะครับ Audio Quest Transparent Furutech เอ่อ Wyver Atlas เยอะแยะเลยครับ
อ่า
อันนี้แล้วแต่เลือกแล้ว
ครับ
ครับ แล้วก็มาด้านหน้านิดนึงพระเอก
อ่า ครับผม
Mission เจ็ดเจ็ดศูนย์
Mission เจ็ดเจ็ดศูนย์
Top Stand นะ
ครับผมใช่
ก็มีด้วย แล้วก็ตัวที่มาใหม่ล่าสุด
Evo วัน
Cambridge Audio Evo วัน
ใช
นะตัวที่ว่ากระแสตอนนี้รุนแรงมากนะครับ
่ครับผม รุนแรงมากครับ
ก็มีในออนไลน์กดสั่งได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เอท เอ็น คิว Cambridge นะฮะ
Cambridge แปดเอ็น คิวอ่า
ราคาก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเก่งของ Accuphase ตัวเริ่มต้น
ครับ
อี สองแปดศูนย์ ก็มีใน
อ่า
เอ็น โอ ซี
อ่า เนี่ย NocNoc มีครับ
ก็อย่างที่คุยไปคูปองก่อนหน้านี้นะครับนะ
ใช่เอาคูปองแล้วไปซื้อเลย
ครับ แล้วก็ Vintage ของ เอ็น เอ ดี นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวที่ขายเยอะมากๆนะครับ เป็น ซี สามศูนย์ห้าศูนย์ แอล อี
สามศูนย์ห้าศูนย์ครับ
นะครับ แล้วก็ Electro Companion นะฮะตัว
อ่า
แปดสิบ ตัว ห้าสิบ วัตต์นี่ฮะ
ครับ
มาโดไอโซพัทห้าร้อยนะครับ
ครับ
นี่ฮะนี่เป็นตัวอย่างของตัว
น้อยแท็บ
ไม้แท็บนี่ฮะนี่ฮะ
เราก็ใช้งานกันจริงๆเลยแหละ
ครับ ก็สินค้าจริงๆก็มีเยอะนะ
ครับ
ซึ่งผมบอกไม่ไม่หมด
ไม่หมดแค่นี้ด้วย
มันเยอะจริงๆ เป็นพันๆรายการเลยนะฮะนะครับ
เยอะมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะขยี้กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่ใช่ก็ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะ
ครับ
นี่ฮะ วันที่เก้าวันเดียวนะฮะคนนี้ห้ามลืมเด็ดขาด
ครับ
นะเผื่อใครมาไม่ทันก่อนที่เราพูดต้นรายการนะ
ตัวนี้โค้ดเฉพาะวันที่เก้านะครับผ่มช็อปครบ
ใช
เจ็ดหมื่น บาท ลดเพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้โห เยอะมากนะ
อ่า
ลดแบบหายห่วงเลยนะ
ใช่
อ่ะของน้องมั่ง
แล้ววันนี้ครับผมโค้ดตลอดเดือนกันยายน
อืม
จาก เอช ดี ไอ ใน NocNoc นะครับผม
ครับ
ก็เลขตามนี้เลยครับ ตัวหนังสือสีแดงเลยครับผม
ใช่อันนี้ทั้งเดือนกันยานะ
ใช่ ตลอดเดือนครับ ช็อปครบ สี่หมื่น บาท ลดเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอ่า
โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
ตอน search หาชื่อร้านนะ HD HiFi ตัวติดกัน
ใช่
รับประกันเจอแน่นอน
ครับ
ครับ
แล้วก็ดูเมาส์กับแมนไม่ทันย้อนหลังที่ไหนบ้างครับ
อ่า ย้อนหลังนะครับเราก็จะมีช่อง
ครับผม
YouTube นะครับ HD HiFi Channel นะครับผม แล้วก็ในเพจ
ครับ
Facebook HD HiFi ครับ
แล้วก็เพิ่มมาอีกไหม
เพิ่มมาอีกสองช่องทางนะครับผม ก็คือ Instagram แล้วก็ TikTok ครับผม
ครับ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อก็บอกไปแล้ว
อ่า ใช่
จริงๆมันก็มีทั้ง Lazada Shopee ด้วยนะ
Lazada Shopee NocNoc นะครับผม
ศึกเก้าทับเก้าก็มีปล่อยโค้ดเหมือนกัน
ใช่
คูปองอะไรนะ หลังเที่ยงคืนก็ไปเก็บกันนะ
ใช่ เก็บ
แอปไหนกดแอปนะ
ก็ใครชอบแอปไหนถนัดแอปอะไรก็เล่นแอปมาหรือบางท่านบอกว่าผมถนัดทั้งสามแอปเลย
ครับ
ก
ก็ลุยทั้งสามแอปเลยครับอ่า
็ซื้อทั้งสามแอปเลยก็ได้ อย่างละอย่างอย่างละอย่างนะ
ครับ
อ่าก็รวมกันก็ประกอบที่บ้านเป็นเครื่องเสียงชุดที่ท่านต้องการแล้วก็ฟังเพลงไปนะวันนี้เมาส์กับแมนก็แนะนำคร่าวๆเก้าทับเก้าอย่าลืมนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ใช่
เอช ดี HiFi
หรือโทรมาสอบถามติดต่อนะครับ
ใช่
ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หก หก สาม สี่ น็อตครับผม
ครับแล้วก็ผมแมนนะฮะ ศูนย์หกสาม สองสามหก หกหนึ่งเก้าสาม แมนครับ
ครับ
แล้วก็ทีมงานท่านอื่น
ตอน search ขอเป็นชื่อ HD HiFi ตัวติดกันนะครับผม
ครับอันนี้ต้องเน้นเลยฮะ ถ้าไม่ติดกันจะหาเราไม่เจอนะฮะ
อ่า เวลาอ่า ใช่
HD HiFi
ครับโลโก้นี้นะครับฟ้าขาวตัวเก่งนะครับผม
นะครับ โลโก้นี้เลยฮะนี่ฮะ โตเก่งเลยฮะ
อ่า
อย่าพลาดนะครับอ่าก็วันนี้เมาส์กับแมนแค่นี้ก่อน
อย่าพลาดครับผม
เพราะมันเป็นวันหยุดสัปดาห์ด้วย
ครับ อืม
นะขอทุกท่านมีความสุขตั้งหน้าตั้งตารอ เก้าทับเก้า และกดซื้อสินค้าที่ท่านต้องการ
ครับ
จาก HD HiFi ในออนไลน์นะครับ ผมกับน้องน็อตต้องไปก่อนแล้ว แล้วโอกาสหน้ามีอะไรเด็ดๆมานำเสนอใหม่ในโอกาสต่อไป
เราจะมาอัปเดตกันในโอกาสต่อไปนะอ่า
มาอัปเดตกันต่อไปอ่า วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้ผมก็พักแล้วเหมือนกัน เตรียมตัววันที่เก้าทับเก้าต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อ
ครับ อ่า เพื่อส่งความสุข
ต้อนรับ ความสุข
ให้กับ
อ่า ที่สั่งมา
ท่านผู้ชมนะ อ่า
ลูกค้าเก้าทับเก้า
ครับ
ทั่วประเทศครับ
ครับผม
เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับเนี่ยห้ามลืมนะฮะ นะดู